ข่าวการย้ายทีมของคาร์วัลโญ่ไม่ใช่เรื่องใหม่ ในความจริงแล้วเส้นทางของเขาถูกขีดเอาไว้ตั้งแต่ในช่วงตลาดการซื้อขายรอบต้นปีที่ผ่านมา เมื่อลิเวอร์พูลเดินเครื่องอย่างจริงจังในการขอซื้อตัวกองหน้าดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมให้ทันเส้นตายก่อนตลาดการซื้อขายจะปิดตัวลง แต่ความพยายามในครั้งนั้นจบลงด้วยความว่างเปล่า เมื่อไม่สามารถจัดการเรื่องการย้ายทีมได้เสร็จเรียบร้อย อย่างไรก็ดีครับลิเวอร์พูลไม่เปิดโอกาสให้ทีมอื่นเข้ามาแทรกในการคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ โดยปิดดีลกับฟูแล่มต้นสังกัดเอาไว้ล่วงหน้าทันทีและตัวของไอ้หนูมหัศจรรย์รายนี้ก็ต้องการที่จะย้ายเข้ามาอยู่ใต้การดูแลของยอดผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้น คล็อปป์เช่นกัน คาร์วัลโญ่เป็นนักเตะดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองจากพรสวรรค์ในการเล่นที่สูงส่งและความนิ่งที่เกินวัย ซึ่งก่อนที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเขามาร่วมทีมนั้น เด็กคนนี้เคยได้รับการทาบทามจากหลายสโมสรระดับหัวแถวมาก่อน หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่ส่งตัวแทนเดินทางมาจากแดนเหนือเพื่อพบกับเขาโดยเฉพาะอาร์เซนอลก็เช่นกัน ขณะที่เชลซีเชิญให้มาเยี่ยมชมศูนย์ฝึกที่คอปแฮมเพื่อหวังไปชิดใจสตาร์ตัวน้อยชาวโปรตุเกสที่ย้ายมาอยู่อังกฤษตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ในตอนอายุ สิบ ปี ซึ่งแต่ละสัปดาห์จะมีแมวมองเดินทางมาชมฟอร์มของเขากับบัลแฮมสโมสรแห่งแรกในเมืองผู้ดีของเขา เกก คัสเวล ผู้ก่อตั้งสโมสรบัลแฮมยังจำได้ถึงวันแรกที่คุณแม่ชาวโปรตุเกสพาเด็กคนหนึ่งมาเพื่อขอร่วมฝึกซ้อมกับทีม และคาร์วัลโญ่ก็ทำให้ทุกคนตะลึงในเวลาแค่ สามสิบ วินาที เมื่อโค้ชเปิดบอลจากระยะ สามสิบ หลาให้เขา โดยที่เขาสามารถเปิดบอลกลับคืนไปได้อย่างแม่นยำ คัสเวลและโค้ชหันมามองหน้ากันแบบแทบไม่เชื่อสายตา และพูดพร้อมกันว่าโอเค ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้มาร่วมฝึกซ้อมเป็นส่วนหนึ่งของทีมซึ่งสิ่งที่เด็กคนนี้มีมาตั้งแต่ต้น นอกจากเรื่องของทักษะแล้ว คือเรื่องของการรักษาสมดุลร่างกาย รวมถึงยังมีความเฟี้ยวฟ้าวในลีลาของการเล่นฟุตบอล อันที่จริงก่อนน่าจะย้ายมาอังกฤษ คาร์วัลโญ่เคยอยู่ในอะคาเดมี่ของเบนฟิก้ามาก่อน แต่ต้องย้ายตามครอบครัวมาอังกฤษแทน และเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากกับบัลแฮม สิ่งที่เขาแตกต่างจากเด็กทั่วไปคือ การเป็นคนที่ถ่อมตัวมากเป็นพิเศษ แม้ว่าจะมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม ในขณะที่เด็กคนอื่น ไม่เขินที่จะบอกว่าจะไปให้ถึงพรีเมียร์ลีก คาร์วัลโญ่ไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นเลยแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความทะเยอทะยานในหัวใจ เขามีแรงผลักดันในใจแน่นอน แต่เขาเป็นเด็กที่ถ่อมตัวที่สุด ทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิดของเขาเป็นรายการฟุตบอลโต๊ะเล็ก หก คนในกิลฟอร์ด ซึ่งวันนั้นฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่คาร์วัลโญ่ก็ทำให้ทุกคนที่มาชมการแข่งขันอยู่ในคลับเฮาส์ต้องทึ่งกับสารพัดลีลาที่ถูกงัดออกมาใช้ รวมถึงการทำท่าลาโบน่าเปิดบอลจากริมเส้น คัตเวลบอกว่าหลังจากวันนั้นโทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังไม่หยุด เพราะสโมสรทุกแห่งอยากได้เด็กคนนี้ไปร่วมทีม ซึ่งเวลานั้นเขาได้พูดคุยกับฟูแล่มไปบ้างแล้ว และคิดว่าน่าจะเป็นก้าวต่อไปที่ดี เพราะสโมสรแห่งนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของการปั้นเด็กขึ้นมากับอะคาเดมี่ในระดับที่ดีที่สุด ปัญหาใหม่คือการที่พ่อแม่ของเขาไม่ได้อยากให้ลูกไปไกลกว่านี้ พวกเขาอยากให้คาร์วัลโญ่อยู่ที่บัลแฮมต่อไป ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้คาสเวลไปไม่เป็น เพราะปกติแล้วพ่อแม่จะอยากให้ลูกได้ก้าวไปข้างหน้าเสมอ เพียงแต่เมื่อได้มีการพูดคุยกันแล้ว สุดท้ายพ่อแม่ก็ยอมให้ลูกได้ไปต่อ เพียงแต่ขอให้คาสเวลและโค้ชผู้รักษาประตูที่พูดภาษาโปรตุเกสได้อย่างเปโดร ซัวเรสช่วยตัดสินใจและช่วยทำการเจรจาแทน สุดท้ายทุกคนก็เห็นตรงกันว่าฟูแล่มคือก้าวต่อไปของเด็กคนนี้ และจากก้าวเล็กๆวันนั้น เขาก็ไม่เคยหยุดเดินทางอีกเลย จากการเซ็นสัญญานักเตะเยาวชนในปี สองพันสิบห้า ในปี สองพันยี่สิบ คาร์วัลโญ่ได้เซ็นสัญญาอาชีพเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะได้โอกาสลงประเดิมสนามในรายการลีกคัพนัดที่พบกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปจนถึงการได้โอกาสลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกและทำประตูได้ด้วยในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันและในฤดูกาลที่ผ่านมาจะเป็นปีที่เขาเฉิดฉายมากที่สุดด้วยผลงาน สิบเอ็ด ประตูกับ แปด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบแปด นัด เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ฟูแล่มได้เลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ซึ่งผลงานนี้ทำให้ลิเวอร์พูลหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของอังกฤษและยุโรปตัดสินใจที่จะเดินหน้าดึงตัวเขาร่วมทีมทันที โดยส่งแฮร์รี่วิลสันและนิโควิลเลียมให้ฟูแล่มยืมใช้งานเพื่อให้การเจรจาราบรื่นขึ้นด้วย จุดเด่นของคาร์วัลโญ่คือการเป็นตัวรุกที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นปีก เล่นเป็นบทหมายเลขสิบ หรือจะให้ยืนกองหน้าเลยก็ได้ มีจินตนาการสร้างสรรค์เกมสูง แน่นอนว่าด้วยวัยแล้วคาร์วัลโญ่ก็จะเป็นอีกหนึ่งนักเตะแห่งอนาคตที่จะได้รับการขัดเกลาจากคล็อปและทีมงานเหมือนที่ฮาร์วีย์ เอเลียตหรือเคกกอร์ดอนเป็นอยู่ในเวลานี้ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการที่กุนซือชาวเยอรมันยืนยันว่าเขาจะให้เด็กคนนี้อยู่ร่วมกับทีมชุดใหญ่เลย ไม่ส่งให้ทีมไหนยืมตัวแน่นอน นั่นเป็นการบ่งบอกได้ดีพอสมควรครับว่าคล็อปประเมินเด็กคนนี้เอาไว้สูงแค่ไหน และเมื่อคิดถึงการที่ดิวอกโอริกี้ได้อำลาสโมสรหลังจากจบฤดูกาลนี้ และอาจจะมีทาคุมิ มินามิโนะ อเล็กซ์ อ็อกเลก แชมเบอร์เลน รวมถึงระดับสตาร์อย่างซาดิโอ มาเน่ มูฮัมเหม็ด ซาลาห์ และโรเบโต ฟอร์มิโน ที่อนาคตยังไม่มีความแน่นอน โอกาสที่คาร์วัลโญ่จะแทรกตัวเข้ามาเป็นหนึ่งในขุมกำลังของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าถือว่ามีความเป็นไปได้ ส่วนจะแจ้งเกิดได้หรือไม่นั้น และเร็วแค่ไหนนั้น แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับตัวเขาเอง และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน The Kop ด้วยนะครับ